กราบสวัสดีแล้วก็ทักทายนะครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่อำนาจเจริญหกล้อซิ่งทางด้าน YouTube นะครับ มาพบพ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับต่อเนื่องนะครับ กับเจ้าโกเบโก้ เอส เค สองร้อย Mark Ten นะครับ แต่งสวยแต่งหล่อนะครับมีขากระจกยุ่นด้วยนะครับโอ้รอรอครับ เป็นโครงการขยายถนนสี่เลนนะครับ เส้นอำนาจเขมราฐนะครับ อยู่ระหว่างช่วงบ้านหินโงมกับคำมะโค้งนะครับ กับหอจกหรือพระอีหยังเนี่ยภาคเจริญกิจนะครับโอ้ มาแต่ไสบุนะครับ ยังไม่ได้ถามท่านโซเฟอร์เพิ่นอยู่นะครับ บริษัทนะครับบริษัทภาคเจริญกิจนะครับ กับรถสวยๆนะครับ รถเมโครก็งามครับ รถเมโครก็สวยนะครับสิบล้อก็แจ่มนะครับสิบล้อแจ่มๆทุกคันเลยนะครับ บังเอิญผ่านมาพอนะครับพี่น้องผ่านมาเห็นพอดีนะครับ สะดุดตานะครับสะดุดตา สะดุดตามองได้ตีนะครับมองมีขากระจกยุ่นนี่แหละนะครับพี่น้องครับมีขากระจกว่ามันหกล้อได้ครับ <laughs> อ่ะ สวยไปอีกแบบนะครับ คนละสไตล์นะครับมักไผมักมันคือว่าเนาะนะครับพี่น้องครับ แต่งบ่หลายครับแต่ว่าแต่ว่างามนะครับพี่น้อง ภาพอาจสิย้อนแสงในจังหน่อยเด้อครับ ขอประทานพี่น้องหลายๆประทานอภัยพี่น้องหลายๆเด้อนะครับภาพภาพมาอาจสิย้อนแสงแน่นะครับ เน้นชมนะครับชม การทำงาน อย่างเดียวนะครับ สำหรับช่องผมนะครับ ส่วนเรื่องเล่าวขององค์ประกอบเกี่ยวกับตัวรถนี่โอ้ยเอาไว้ซะก่อนนะครับพี่น้องครับ <laughs> บ่ทันมีข้อมูลนะครับพี่น้องบนบ่พันว่ากันเด้อนะครับ เน้นเรื่องราวของการทำงานนะครับ ความคล่องตัวนะครับ ความเร็วความแรงนะครับ กำลังตักดินใส่ฮีโน่เมกาซีรีส์ห้าร้อยนะครับ เป็นการปรับระดับนะครับพี่น้องครับ ดินสูงโพดนะครับ ได้ตักออกไปกองสต็อกไว้ซะก่อนนะครับ ภาพอาจสิมีสั้นๆแน่เด้อนะครับพี่น้องครับ บ่พันว่ากันเด้อนะครับ ลืมเอาขาจับกล่องมานำนะครับพี่น้อง พอดีผ่านมาทำงานแถวนี้นะครับไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาด้วยนะครับ ผ่านมาเฮ็ดงานแถวนี้ก็เลยมีโอกาสได้เห็นพอดีนะครับก็เลยนี่มีโอกาสมาถ่ายเพิ่นนะครับพี่น้อง ของสวยๆงามให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้นะครับ สาวกโกเบไม่ควรพลาดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นาซานี่จัดเต็มนะครับมิชลินนิโอ นั่งอยู่ฝากระโปรงนี่มีทั้งสองข้างเลยนะครับ รถยังใหม่กิ๊กอยู่เลยนะครับ อ่ะเต็มแล้วนะครับพี่น้อง ไปแล้วครับสำหรับฮีโน่เมกาซีห้าร้อยเรานะครับ กับบริษัทภาคเจริญกิจนะครับ บริษัท ใหญ่ไม่รู้อยู่ไหนนะครับหูตะวันไม่งานอยู่แถวบ้านนะครับพี่น้อง โอ้ยรถกระแล่นไหลพอสมควรครับเพราะว่าทางถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักนะครับพี่น้อง ข้ามไปฝั่งลาวก็ได้นะครับเส้นนี้ อ่ะคิวต่อไปนะครับ อีซูซุเดก้านะครับคันนี้ โอ้ย้อนแสงขนาดคักพี่น้องเอ้ยนะครับ ว่าสิไปถ่ายฟังพุ่นกับบ่กล้าไปนะครับย่านมันขวางการเฮ็ดงานเพิ่นนะครับอ้าวฮีโน่เมกาห้าร้อย มาแล้วนะครับ ข้ามถนนมาแล้วนะครับ มาแล้วครับ มาดูอีซูซุคันนี้นะครับ มีคันหนึ่งอยู่หอนนะครับพี่น้อง โอ้เสียงโบหอนหวานขนาดนะครับ โมหูว่าสิเป็นคันนี้บอนะครับจำไม่ได้เมื่อกี้นะครับพี่น้อง โอ้แมคโครติดตาฮีโน่พร้อม เสียงนิ่มแห้งขนาดครับพี่น้อง นี่จะเสียงปั๊มฮ้อนงอดงอดอยู่ครับ โกเบโกโอ้ยโกเอชโกเบโกนะครับโอ้ยนะปากกระได เอเคสองร้อยนี่ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับพี่น้อง เป็นอีกค่ายหนึ่งไหมนะครับเป็นค่ายอีกเป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับที่คนนิยมใส่หลายนะครับพี่น้องสำหรับ โกเบโก้นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วก็อีกหนึ่งค่ายนะครับพี่น้อง ที่คนใส่หลายพอสมควรนะครับ สำหรับโกเบเฮานะครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางด้านหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับสองร้อยก็หลายคือกันนะครับ นับตั้งแต่รุ่นผลไม้แล้วครับพี่น้องมากที่นะครับ มากทู่มากที่นะครับ เรื่องราวของความประหยัดนี่กะโอ้กะถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับ โกเบนะครับ ก่อนสิว่าเป็นรุ่นสิบนี่ก็ น่าสิเป็นซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม แล้วก็ค่อยมาเป็นรุ่นสิบนะครับถ้าจำบ่ผิดเด้อนะครับ เรื่องราวของไมโครนี่ก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนำกันนะครับ ผู้เพิ่นมักโกเบกะเพิ่นก็ใส่ตะโกเบนะครับพี่น้อง ผู้เพิ่นมักแคทเพิ่นก็ใส่ตะแคทผู้เพิ่นมักโคมัสุเพิ่นก็ใส่ตะโคมัสุว่าใส่ดีนะครับโอ้มักไผมักมันนะครับพี่น้อง ผู้ว่าซานี่ดีก็มีคือกันนะครับซานี่แน่นะครับโอ้หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับสำหรับไมโครเลือกใส่เอานะครับเลือกใส่เลือกหาเอานะครับพี่น้องมักแบบใด พอใจแบบใดซื้อเอานะครับ รถใหม่รถเก่า แล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่ความมักนะครับพี่น้องครับเอ้า ไปแล้วออกตัวไปแล้วนะครับ กำลังจะออกตัวไปแล้ว อ่ะไปแล้วครับ คันนี้หรือเปล่าเนาะโอ้มาแมน คันนี้ก็เมกาครับพี่น้องเอ้าไอโอ้อีซูญี่ปุ่นครับพี่น้องโอ้ยขอประทานอภัยพี่น้องหลายๆนะครับ อีซูกำลังถอยเข้ามานะครับ ผมนึกว่าตักใส่อีซูเดกาเสด็จหันนะครับ โอ้ยพลาดแล้วนะครับตาตาตามันบังกันนะครับรถรถบังกันครับพี่น้องโอ้ย โอ้ฝุ่นขนาดครับพี่น้องบัดนี้ ฝุ่นเยอะจัดนะครับ มาแล้วครับ ซีดีห้าร้อย มีแต่ข้างงามๆนะครับสิบล้อก็ได้ เสียงทอลั่นๆนะครับโหดๆ ซ่าตั้งแต่เห็นรถมาเฮ็ดขยายซีเรียสอยู่นี่นะครับพี่น้องมีรถทีมงานนี่แหละนะครับพี่น้องแต่งงามนะครับ ส่วนบริษัทอื่นๆก็ธรรมดานะครับใช้แบบเดิมๆนะครับส่วนบริษัทนี้ครับแต่งรถสวยทุกคันนะครับ ไมโครก็งามครับสิบล้อก็งามนะครับ เป็นการตัดระดับนะครับพี่น้องตัดระดับหา หาความยังเคยยังก็ ภาษาช่างเนาะ บ่จักปานไหนนะครับตัดตัดระดับนะครับพี่น้องหูจักแต่ว่าตัดระดับนะครับพี่น้องตัดระดับออกแล้วมันสูงโพดนะครับ ตัดไปกองสต็อกไว้นะครับไม่ได้เอาไปทิ้งนะครับนี่ ตักไปเป็นกองสต็อกไว้ใช้หน้างาน ล็อกต่อไปนะครับ ตามหมองสูงไปใส่หมองต่ำนะครับพี่น้อง รถใหม่นะครับ ยังแน่นทุกจุดครับพี่น้อง เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ ได้ยินแต่เสียงปั๊มหอนงอดๆอยู่ครับพี่น้อง สมรถใหม่ยีร็อกนะครับ <laughs> หน้าดินก็งามอยู่ด้วยนะครับพี่น้องนี่ เสียแต่มีหากไม้หลายนะครับ อ้าวเต็มแล้วนะครับพี่น้อง น่าจะเป็นคันนี้นะครับเสียงโบหวานนะครับพี่น้องอ่ะมาเบิ่งรถสิบล้อคันนี้ออกตัวก่อนนะครับ ฟังเสียงโบหวานๆก่อนนะครับค่อยลาค่อยจบคลิปนะครับ อ่า เสียงแต่พร้อม เป็นอีซูซุเดก้านะครับน่าจะเป็น สามสองศูนย์หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับ อ่าออกตัวมาแล้วครับ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไปสักก่อนนะครับลากันไปด้วยกับเจ้าอีซูซุเดก้านะครับกับเสียงโบหวานๆนะครับ อ่า สุดยอดนะครับอ้าวลากันไปด้วยกับเจ้าอีซูเดก้านะครับ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไปสักก่อนนะครับใครที่เขาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ อำนาจเจริญล้อซิ่งทางด้าน YouTube นะครับฝากพี่น้องที่ตามน้ำเนี่ยนะครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้สำหรับนี้สักก่อนนะครับ สวัสดีครับ